อ่านี่
นี่เห็นไหม ป๋องก็หล่อดูเนี่ย
อ่า
หล่อเนอะ
ได้นะ
ผมเก๊กผมเก๊กอันนี้เก๊กหน้าเก๊กหน้า
ใช่ไหมเออ เนี่ย
มีคนบอกเหมือนกรรชัยมากกว่าเหมือนก้อง
เออ
อันนี้ก็คือตอนมัธยมเหรอคะ
มัธยมครับมปลายแล้วนะแต่นั้นพี่ก้องน่าจะมต้นนะน่าจะมต้น
มอันนั้นมสี่
อ่ามสี่
ตั้งแต่ผมแอบยาวนิดนึงแล้วน่าจะน่าจะแบบว่าเริ่มไว้
อ่าประมาณนั้น
มสี่
รองทรงได้
อ่า
อะใครสาวเยอะกว่า
ตรงเขาเดี๋ยว ใครจะมามีสาวเยอะล่ะพี่อ่ะโธ่
ตอนนั้นเรื่องสาวไม่ค่อยมีหรอกเพราะว่ามันเป็นโรงเรียนชายล้วน
ใช่ไม่ค่อย
อืมเป็นเด็กหน้าห้องหรือเป็นเด็กหลังห้องคะ
พี่หลังห้อง
เหมือนกัน
หลังห้องแต่คนละห้องกันนะ
ค่ะ
หลังห้องจะเป็นห้องเด็กเรียนนิดนึง
เรียนดีกับเขาหน่อยอย่างที่บอกเพราะว่า
แหม
ห้อง มีมีอันเดียวที่มีอันเดียวที่ที่สามารถจะข่มพี่ก้องได้
คุยทับได้เออ
เกทับได้คือเรื่องเดียวคือเรียนห้องกลางเราก็เรียนห้องท้ายอันเดียวเลยที่ชนะพี่ก้อง
เคยประกวดร้องเพลงที่โรงเรียนด้วยร้องเพลงอะไรคะ
คือ แหมอยากจะบอกว่าจริงๆก็ตอนเด็กๆก็ ก็มีความมั่นใจประมาณหนึ่งเพราะว่าชอบร้องเพลงลูกทุ่งครับเสร็จแล้วก็ครูอ่ะเขาชอบให้ไปร้องเพลงให้ครูฟังในห้องพักครูประจำอะไรอย่างเงี้ย
อืม ให้มึงไปร้อง
ไปร้องเพลงลูกทุ่งแต่เป็น
ให้ครูฟัง
ใช่ คือชีวิตมันดูแบบแปลกๆใช่ไหมจริงแล้วครูก็บอก
ให้ครูฟัง
คือชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กแล้วชอบร้องเพลงลูกทุ่งแต่ยุคนั้นเป็นการร้องเพลงที่ไม่มีดนตรีคือร้อง
ร้องปากเปล่าเลยเพลงอะไรมึงร้องเพลงอะไร
ร้องปากเปล่า ร้องให้กับเดือนยุคนั้นอ่ะ
ไหนขอสักท่อน
มองดูเดือนเหมือนเตือนให้ใจคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยผู้เสียสละอะไรอย่างเงี้ยเพลงลูกทุ่งในยุคนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ อืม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 
แล้วก็เราก็เกิดเกิดเกิดความมั่นใจแล้วตอนนั้นประมาณสักปห้าปหกก็มีจัดร้องเพลง
อืม
เราก็ไปประกวดกับเขาเราก็มีเราก็มีรุ่นน้องแล้วเขาก็มีพวกโรงเรียนพดุงเดวนีโรงเรียนใดๆแถวนั้นน่ะมาร่วมแข่งขันด้วย
อืม อืม
แล้วก็แพ้
กำลังจะถามเลย แต่ยังไม่ทันถามเลยพี่บอก
แพ้ เออแพ้โอ้สูญเสียความมั่นใจเลย
พี่ก้องคะเขามีฉายาไหมคะ
ไอ้ดื้อดื้อ
ก็คือพอดื้อ
ไม่ใช่พี่ชื่อสหรัฐ มันก็เลยเปลี่ยนเป็นสหรัฐ
อืม
จากสหรัฐก็เปลี่ยนเป็นดื้อรั้น
อืม
แล้วตอนหลังก็ เหลือแต่ดื้ออย่างเดียว
ดื้อ
หลาย step
อ่าก็เป็นอย่างนั้นสเต็ปมีฉายานามกับทุกคนนะ
หลาย step ใช่ใช่ใช่
อืม
ส่วนใหญ่นะจะน้อยมากที่ไม่มีฉายา
ใช่ส่วนใหญ่
เหรอคะ
เนี่ยอย่างพี่ป๋องเนี่ยไม่มีอันนี้ผิด
ซึ่งเจบอมคือ
เจบอมคือแก๊งพวกพี่
เน่
ไม่มันมาจากมัน
ป๋องเจ็ดแปดกับเจบอมมาดูชื่อสิ
เออ
ดูชื่อ ยัง
อยากอยากมีชื่อตัวเองบนกำแพง
ป๋องเจ็ดแปดจะสู้เจบอมเหรอคะ
มัน
ไม่ได้เลยครับนี่ก็เป็นแก๊ง
เจบอมนี่มันมาจากมีอยู่ช่วงหนึ่งหนังเรื่องกรีซ ดังมากจอห์นโทรต้าเป็น
อืม
ค่ะ
ค่ะ
พระเอกหนังเรื่องกรีซ ตอนนั้นก็ดังมากแล้วในหนังเนี่ยแก๊งของพระเอกเนี่ยเขาชื่อ T-Birds
อ่าใช่ใช่
อืม
T แล้วก็จุด Bird ไอเราก็แบบเฮ้ยมันต้อง เรากำลังคลั่งไคล้หนังเรื่องนั้นไงก็เลยตั้งชื่อแก๊งว่า J จุดบอม
เขามาเท่เลยนะ
ก็กลายเป็น ก็กลายเป็น J บอมแล้วก็มีเพื่อนคนหนึ่งก็คือคุณ คุณไพรวาไรวาเนี่ยเป็นศิลปินอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับเขาก็เป็นที่บ้านเขาเป็นโรงงานทำทอผ้าทอเสื้ออะไรเงี้ยเขาก็เลยทำเสื้อแก๊งเสื้อแก๊งเหมือนในหนังเลยทุกอย่างเราเลียนแบบในหืนังเรื่องนั้น
อ ม
แล้วก็ออกมาเป็นแจ็คเก็ตมาให้ใส่ตอนหน้าหนาว
ชอบที่ที่บ้านก็ให้ความร่วมมือด้วยเดี๋ยว
ครับผม
ใช่แล้วก็สกรีน
เมื่อเราจะมีแก๊ง
สกรีนเสื้อข้าง
เอ
อ่าใช่ตัวเจ
หลังว่าเจบอม
ออ๋อ
เออ
อ่า
เจบอก
เท่
ก็
ใช่
เลย
เป็นอย่างนั้น
ใช่
อ่ะนูโวเนี่ยก็อยู่ยาวยิงยาวมาสามสิบปี
อืม
ครับ
จากช่วงที่พีคที่สุดที่พี่ป๋องบอกว่าต้องไปโชว์เพื่อนเลยว่าสนิทกันจริงๆนะ
ใช่ใช่ใช่โหนูโวช่วงมันคือในความรู้สึกพี่นะพี่รู้สึกพี่ภูมิใจในตัวของนูโวในตัวของพี่โจพี่ก้องเพราะในนูโวมันมีเด็กคริสเตียนถึง สามคนหกคนสามในหกคนเป็นเด็กคริสเตียน
อืม
มีพี่โจพี่ก้องพี่เตอร์
อืม
แล้วก็อีกสามคนก็เป็นพี่สุพี่ใหม่พี่จอนอันนี้ก็เด็กศรีวิกรนะอะไรเงี้ย
อืม
มันคือความภูมิใจพวกเราเวลาที่พูดถึงโจพูดถึงก้องบอกเฮ้ยดูดิเพื่อนเราเจ๋งว่ะเป็นนูโวอ่ะแล้วตอนนั้นนูโวอ่ะ โหมันพีคมากอ่ะพี่พี่ยังเก็บแผ่นเสียงนูโวชุดแรกไว้อะไรเงี้ย
อืม
คือผมที่เท่ การแต่งตัวที่ทุกคนแบบแล้วพอมันมีงานโรงเรียนจะว่าเหมือนนูโวก็มาเล่นที่งานโรงเรียนด้วยอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นความภูมิใจพวกเราอย่างเงี้ยแม้ทั้งเราเองจัดรายการตอนนั้นเนี่ยอย่างที่บอกว่าเราก็ไปคุยนะว่าเป็นเพื่อนนูโวนะบางทีเขาไม่เชื่อกันก็ต้องไปชวนพี่โจมาพี่ก้องมาอย่างช่วยมายืนยันว่าเฮ้ยไอ้ที่ป๋องมันพูดอ่ะมันจริงนะเว้ยแล้วเขาก็มาพอเขามาเรายิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยขอบคุณนะเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปเล่นไปเล่น